สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย สมาคมฟุตบอลออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังจบฟีฟ่าเดย์2แมตช์มาโน่ โพลกิ้งเปิดใจหลังเอาชนะเอสโตเนียไม่ได้ และฟุตบอลโลกโซนเอเชียได้ครบทุกทีมแล้ว โดยทางสมาคมฟุตบอลได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังจบฟีฟ่าเดย์2แมตช์กับจอร์เจียและเอสโตเนีย โดยทางสมาคมฟุตบอลได้ออกมาโพสต์ขอบคุณนักฟุตบอลทุกคน และทีมงานสตาฟโค้ชที่ทำหน้าที่ได้อย่างมุ่งมั่น และสมศักดิ์ศรีในการแข่งขันกับจอร์เจีย และเอสโตเนีย ทางสมาคมขอน้อมรับคำติชมจากแฟนบอลผู้ปรารถนาดีทุกท่าน และจะพยายามเต็มที่ในการยกระดับฟุตบอลทีมชาติไทยให้ดีขึ้นต่อไป ครับสมาคมฟุตบอลได้ออกมาแถลงผ่านเฟซบุ๊กหลังจากที่มีข่าวลบหลายด้านต่อทางสมาคมฟุตบอล มาโน่ โพลกิ้งได้เปิดใจถึงสาเหตุที่เอาชนะเอสโตเนียไม่ได้ มาโน่ โพลกิ้งภูมิใจทีมชาติไทยสู้เต็มที่ จนได้ผลลัพธ์ที่ดีจากเอสโตเนีย ทีมชาติไทยกับเอสโตเนียเสมอกันไป1-1 ส่งท้ายการแข่งขันอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในเดือนตุลา โดยทางมาโน่ โพลกิ้งได้กล่าวว่า วันนี้ต้องชื่นชมนักเตะทุกคน หลังจากที่เราแพ้กับจอร์เจีย เราได้คุยกันว่าเราต้องกลับมาให้ได้ เราต้องทำผลงานให้ดีเพื่อแฟนบอลไทย มีนักเตะหน้าใหม่หลายรายที่เข้ามาในชุดนี้ ต้องชื่นชมนักเตะทุกคน เราภูมิใจที่สวมเสื้อทีมชาติไทยลงเล่น ทุกคนมีความภูมิใจ ทุกคนสู้เต็มที่ และได้ผลลัพธ์อย่างที่เห็น การที่เรามาจากสภาพอากาศร้อน แล้วมาเจอ 4-5 องศา มันไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะวันแรกที่เรามีเวลาแค่วันเดียว แล้วเราก็แข่งเลย และเราต้องเจอกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างจอร์เจีย ซึ่งเรายังปรับตัวไม่ได้ พอมาวันนี้เรามีเวลาหลายวัน ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศ นักเตะมีความชินมากขึ้น และต้องชมนักเตะที่ทำผลงานได้ออกมาน่าพอใจ ทุกคนสู้เต็มที่ ทุ่มเทเกินร้อย ครับนี่คือคำกล่าวของมาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยสำหรับทีมชาติไทยเมื่อคืนถือว่าเล่นดีพอสมควร โดยเฉพาะแผงเกมรับ โดยทางเอสโตเนียได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากเอนดี้ อาเดเยีย อดีตกองหน้าของเมืองทองยูไนเต็ด ก่อนที่จักรพันธ์ไพรสุวรรณจะโขกตีเสมอให้กับทีมชาติไทยในช่วงท้ายเกม ส่วนตัวแล้ว Man of the Match เกมนี้ขอเรียกให้เอเลส ดอเลาะถือว่าเจ้าตัวเล่นดีพอสมควร ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบแรกนัดที่ 2 มองโกเลียแพ้กับอัฟกานิสถาน 2-0 สกอร์รวมอัฟกานิสถานเข้ารอบด้วยสกอร์รวม 2-0 บังกลาเทศชนะมัลดีฟส์ 3-2 สกอร์รวมบังกลาเทศเข้ารอบด้วยสกอร์รวม 3-2 กวมแพ้กับสิงคโปร์ 1-0 สกอร์รวมสิงคโปร์ชนะ 3-1 ศรีลังกาเสมอกับเยเมน 1-1 สกอร์รวมเยเมนชนะ 4-1 มาเก๊าเสมอกับเมียนมา 0-0 สกอร์รวมเมียนมาชนะ 5-1 ปากีสถานเอาชนะกัมพูชา 1-0 สกอร์รวมปากีสถานชนะ 1-0 ตีมอร์เลสเตแพ้กับไต้หวัน 3-0 สกอร์รวมไต้หวันชนะ 7-0 บรูไนแพ้กับอินโดนีเซีย 6-0 สกอร์รวมอินโดนีเซียชนะ 12-0 ภูฏานชนะฮ่องกง 2-0 สกอร์รวมฮ่องกงชนะ 4-2 และลาวแพ้กับเนปาล 1-0 สกอร์รวมเนปาลเข้ารอบด้วยสกอร์รวม 2-1 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ